ราคาของ Bitcoin ในวันนี้เรียกได้ว่าร่วงลงกันอย่างระนาวเลย แล้วสถานการณ์แบบนี้คุณควรจะวางกลยุทธ์แบบไหน สิ่งที่สำคัญไปกว่า คือผมมองเห็นอะไรหลังจากนี้คลิปนี้มีคำตอบนะครับ สวัสดีครับผมโค้ชบอลนะครับวันนี้กลับมาเจอกันอีกครั้งแล้วนะครับซึ่งในวันนี้ครับสิ่งที่ผมตั้งใจจะมาแชร์และแบ่งปันเป็นเรื่องเกี่ยวกับ Bitcoin นั่นเองนะครับซึ่งสถานการณ์ล่าสุดอย่างที่เพื่อนๆพี่ๆทุกคนได้รับรู้กันนะว่า FTX มีแนวโน้มที่จะล้มละลายเลยเพราะฉะนั้นถ้าใครที่ฝากเงินกับ FTX อยู่นะครับก็คุณอาจจะต้องไปบนบันดาลหรือใดๆก็ตามนะเพื่อให้สามารถกดถอนเงินออกมาได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับอย่างที่ใครหลายๆคนได้รับรู้นะว่าในความเป็นจริงแล้ว not your key not your coin นั่นเองนะครับแต่สิ่งที่สำคัญไปกว่าคือวันนี้ผมตั้งใจจะมาแชร์และแบ่งปันเกี่ยวกับมุมมองราคาของ Bitcoin ที่ล่าสุดร่วงลงมาประมาณ 15,000 นะครับแล้วก็เมื่อวานเนี่ยสถานการณ์คือตัวเลข CPI เนี่ยถูกประกาศออกมาดูเหมือนว่าดีกว่าที่คาดการเอาไว้แล้วหลังจากนี้มีแนวโน้มที่จะไปที่จุดไหนวันนี้ผมตั้งใจจะมาแชร์และแบ่งปันในสิ่งนี้นะครับแต่ก่อนที่ไปรับชมและรับฟังนะครับผมอยากฝากเพื่อนๆพี่ๆทุกคนเลยนะครับช่วยเป็นกำลังใจดีๆให้กับช่อง Ball Happiness Investor นะครับผ่านการกดไลค์คลิปนี้ครับกดแชร์คลิปนี้ให้กับคนที่คุณแคร์หรือคนที่คุณรักนะครับกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจดีๆให้กับผมได้ด้วยเช่นเดียวกันไปจนถึงพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาที่ด้านใต้ได้ด้วยนะครับและอยากขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกๆคนเลยนะครับที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กันอย่างดีเสมอมา
ปัจจุบันนี้นะครับผมมีทำกลุ่ม Line Open Chat นะครับตามหน้าจอที่เพื่อนๆพี่ๆทุกคนได้เห็นตรงนี้เลยนะครับซึ่งกลุ่มทั้ง 3 กลุ่มเนี่ยต้องบอกว่าคุณสามารถเข้าร่วมกลุ่มได้ฟรีนะครับโดยภาพทางซ้ายสุดนะครับจะเป็นกลุ่มที่พูดเกี่ยวกับเรื่องของการบริหารจัดการเงินนะครับถ้าวันนี้คุณคิดว่าคุณเป็น1คนนะครับที่ยังบริหารจัดการเงินได้ไม่ดีอยากจะเอาแนวคิดบางสิ่งบางอย่างไปปรับใช้ในชีวิตของคุณสามารถเข้ามาที่กลุ่มด้านซ้ายนี้กลุ่มตรงกลางที่คุณเห็นนะครับจะเป็นกลุ่มที่พูดเกี่ยวกับเรื่องของความลับทางการเงินนะครับรวมไปถึงข่าวสารต่างๆที่เกี่ยวกับเศรษฐกิจโลกหรือว่ามีผลต่อสินทรัพย์ของโลกใบนี้ไม่ว่าจะเป็น cryptocurrency นะครับทองคำหรือว่าอื่นๆและกลุ่มสุดท้ายที่ด้านขวานะครับก็จะพูดถึงหุ้นไทยโดยเฉพาะใครก็ตามที่คุณเป็นมือใหม่หรือว่าคุณอาจจะเป็นมือเก่านะแต่มีความสนใจเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนในตลาดหุ้นไทยหรือถ้าคุณสนใจอยากสแกนทั้ง3กลุ่มได้เลยนะครับไม่มีปัญหานะครับกลุ่มตรงนี้เข้ามาได้ฟรีเลย
สำหรับรายละเอียดของคลิปในวันนี้ครับเดี๋ยวเราลองไปฟังรายละเอียดกันเลยนะครับ
และนี่ครับผมเปิดกราฟของ Bitcoin ในส่วนของ Time Frame Month ขึ้นมานะครับซึ่งข้างบนเนี่ยจะเป็นกราฟแท่งเทียนนะครับในขณะที่ในส่วนตรงนี้ครับที่มีสีเขียวสีแดงตรงนี้อยู่มันคือ indicator ของ MACD นั่นเองและข้างล่างสุดตรงนี้ครับคือ indicator RSI นะสิ่งที่ผมอยากให้เพื่อนๆพี่ๆทุกคนสังเกตในส่วนของ time frame มันนะว่าแม้สภาวะที่เกิดขึ้นเนี่ยในปัจจุบันเนี่ยมันจะมีข่าวร้ายเต็มไปหมดนะครับแต่ว่าเมื่อคืนนี้นะครับดูเหมือนว่าในส่วนของเงินเฟ้อนะครับตัวเลข CPI เนี่ยจะดีกว่าที่คาดการเอาไว้นะแต่สิ่งที่สำคัญกว่าคือในกราฟตรงนี้ผมมองเห็นอะไร อยากให้เพื่อนๆพี่ๆทุกคนสังเกตดีๆครับทุกครั้งตอนที่ Bitcoin มันขึ้นปุ๊บพอขึ้นไปถึงจุด peak ปั๊บเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือพอคุณสังเกตจังหวะที่ MACD มันเกิดการตัดตรงนี้ลงเนาะพอมันเกิดการตัดลงแล้วก็สังเกตว่า RSI เนี่ยมันก็เริ่มร่วงลงนะจากจุดยอดเนี่ยพอร่วงลงมาปุ๊บเนี่ยคุณจะเห็นว่า MACD โซนตรงนี้จะเป็นโซนสีแดงเข้มนะครับพอเมื่อไหร่ก็ตามที่ MACD ตรงนี้ครับเริ่มเกิดโซนสีแดงอ่อนตรงนี้เกิดขึ้นเนาะพอเกิดโซนสีแดงอ่อนเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร วันนี้เนี่ยหมายความว่าจะเก็บเข้าซื้อเลยก็ได้ หรือคุณจะรอ pattern ข้างบนนี้ที่เกิดในส่วนของ bullish engulfing ซึ่งมันจะเกิด pattern ที่ตำแหน่งบริเวณตรงนี้ค่อยทำการเข้าซื้อก็ได้นะ ต้นทุนของคุณจะกลายเป็นประมาณ 262 สังเกตดีๆนะ ตอนที่ Bitcoin เกิดสีแดงอ่อนๆเนี่ยนั่นคือโอกาสที่สำคัญมากๆ ที่เรียกได้ว่ามีแนวโน้มที่เดี๋ยว Bitcoin เนี่ยมันจะเกิดการกลับตัวหรือพูดง่ายๆครับมันเริ่มอยู่ในบริเวณแถวๆก้นหลุมนั่นเอง เราลองมาดูต่อว่าจริงไหมครับนี่ครับ Bitcoin มันเกิดการพุ่งขึ้นอย่างต่อเนื่องเลยนะทุกคนเห็นปะเขียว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 จนกระทั่งไปที่จุดยอดตรงนี้ครับ RSI ขึ้นสู่แดน overbought เกิดขึ้น แล้วก็ RSI เริ่มย่อนะครับร่วงลงจนกระทั่ง Bitcoin ตรงนี้ MACD เกิดโซนสีแดงเข้ม แล้วก็มาโซนสีแดงอ่อน สิ่งที่ผมกำลังจะบอกคือเมื่อไหร่ก็ตามที่เริ่มเกิดโซนสีแดงอ่อน แนวโน้มเนี่ยมันมีโอกาสที่จะเป็นก้นหลุมนั่นเอง ซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นคือบริเวณตรงนี้ครับพอเกิดโซนสีแดงอ่อนมันเกิดเป็น bullish engulfing ด้วยเช่นเดียวกัน ถ้าคุณทำการเข้าซื้อแท่งถัดไปต้นทุนของคุณจะอยู่ประมาณ 3,700 ซึ่งนั่นหมายความว่าหลังจากนั้นมันควรจะต้องดีดตัวมาดูกันครับว่าดีดตัวไหมนี่ครับเห็นไหมเกิดการดีดตัวขึ้นอีกแล้วนะครับพอมันเกิดการดีดตัวขึ้นจนกระทั่ง RSI ตรงนี้เข้าสู่แดน overbought เนาะแล้วมันก็เริ่มย่อลงมานะครับจนกระทั่งคุณเริ่มเจอโซนสีแดงเข้ม จุดปัจจุบันที่ผมกำลังจะบอกเพื่อนๆพี่ๆทุกคนเนี่ยตรงนี้ครับมันเกิดโซนสีแดงอ่อนในส่วนของ MACD เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ในตำแหน่งเดียวกันตรงนี้ครับ จะเห็นว่ามันเกิด bullish engulfing ที่แท่งนี้ด้วยเช่นเดียวกัน ครั้งที่แล้วเนี่ยในคลิปก่อนผมเลยบอกว่าจริงๆ แล้วคุณสามารถเข้าซื้อในแท่งปัจจุบันเดือนนี้ได้เลยนะครับ ซึ่งต้นทุนของคุณเต็มที่เนี่ยเท่าที่เห็นจะอยู่ประมาณ 21,000 นั่นคือโอกาสเนาะเพราะผมเชื่อมั่นมากครับว่ามีโอกาสนะถ้า history repeat itself เนี่ยตรงนี้จะเป็นบริเวณแถวๆก้นหลุม เราไม่ได้บอกว่าจุดนี้เป็นจุดที่ต่ำสุด แต่เรามองภาพว่ามันคือบริเวณก้นหลุมแล้ว แน่นอนครับจากข่าว FTX ที่เกิดขึ้นเนี่ยที่แบบว่าแนวโน้มดูเหมือนจะล้มละลายนะครับก็กลายเป็นว่า Bitcoin มันเลยเกิดการร่วงลงมาที่จุดต่ำสุดประมาณ 15,500 นะครับ ซึ่งผมเชื่อครับว่ามีใครหลาย ๆ คนอาจจะรู้สึกกังวลเนาะเพราะว่าที่เราคุยกันมาเนี่ย Bitcoin อยู่ในโซนนิ่งประมาณ 17,000 ถึง 20,000 มาโดยตลอด แต่อยู่ ๆ พอเจอข่าวล่าสุดปุ๊บร่วงลงมา ซึ่งผมก็เคยบอกไว้อย่างชัดเจนว่านี่คือแนวโซนถัดไปครับ คือประมาณ 15,000 ถึง 16,000 คุณเห็นไหมครับว่าสุดท้ายราคา Bitcoin ก็ร่วงลงมาอยู่โซนประมาณนี้ พอมันเจอข่าวดีเมื่อวานที่ว่าCPI เนี่ยตัวเลขเนี่ยมันน้อยกว่าที่คาดการเอาไว้เนาะมันก็เลยกลายเป็นว่าเกิดการดีดขึ้นนั่นเอง ซึ่งตอนนี้เนี่ยถ้าคุณดูนะครับราคา Bitcoin ปัจจุบันอยู่ที่ 17,400 เนาะซึ่งพูดง่ายๆมันมาทดสอบบริเวณแนวรับเดิมนะครับที่เราบอกว่า 17,000 ถึง 20,000 มันมาทดสอบแนวนี้อีกครั้งหนึ่งนั่นเอง ซึ่งก็ต้องมาลุ้นกันนะครับว่ามันจะสามารถผ่านไปได้หรือเปล่า ซึ่งถ้าย้อนกลับมาที่ time frame มันก็อย่างที่บอกครับ ถ้าแนวโน้มตรงนี้มีโอกาสเป็นก้นหลุมแล้วอะเราก็แค่มั่นใจในระบบราคาที่มันร่วงลงมาเนี่ยคุณก็แค่ต้องตัดสินใจนะว่าคุณจะซื้อเพิ่มไหมหรือจะยังไงอันนี้แล้วแต่คุณเลย คราวนี้ครับผมมาเปิดในส่วนของ time frame week กันบ้างดีกว่านะครับ ใน time frame week เนี่ยคุณจะเห็นอะไร ก็ฝั่งซ้ายเนี่ยในคือส่วนของ Bitcoin นะครับ ในขณะที่ฝั่งขวาเนี่ยคือ DXY นะครับ ก็คือ US Dollar Index นั่นเอง อันดับแรกผมอยากให้คุณดูภาพของฝั่งขวาก่อนเนาะ ในภาพของฝั่งขวาเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือตำแหน่งตรงนี้ครับ ผมเห็น RSI นะครับ มันเกิดการยกตัวสูงขึ้น ในขณะเดียวกันครับที่บริเวณจุดเดียวกันของ RSI ตรงนี้ครับ ผมเห็นแท่งเทียนของ DXY เกิดการย่อต่ำลงนั่นเอง สิ่งที่ผมกำลังจะบอกคืออะไรครับ เดี๋ยวผมจะ mark จุดตรงนี้เอาไว้แล้วกันเนาะเราจะทำการ mark จุดเอาไว้ว่าตำแหน่งที่ว่าเนี่ยแนวโน้มมันเป็นยังไงในส่วนของ Bitcoin นี่คือตำแหน่งเริ่มต้นนะ ในขณะที่จุดปลายเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นยังไงเรามาดูกันครับ นี่คือตำแหน่งของจุดปลาย ดูเหมือนว่า pattern ตรงนี้เกิด bullish divergence ที่ DXY นะครับ แต่แนวโน้มที่เกิดขึ้นคือกลายเป็นว่าแท่งเทียนของ Bitcoin ที่ตำแหน่งเดียวกันครับ มันพุ่งสูงขึ้น มันก็จะเป็นไปตามที่ผมเคยทำในคลิปก่อนเนาะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ DXY มันเกิดการร่วงลงราคา Bitcoin จะพุ่งสูงขึ้นนั่นเอง นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ และในขณะเดียวกันครับ ณ จุดปัจจุบันล่าสุดครับ สิ่งที่ผมมองเห็นครับตรงนี้ครับ เราจะเห็นอย่างชัดเจนครับว่าดูเหมือนบริเวณตรงนี้ เราจะเห็นว่า RSI มันเกิดการย่อต่ำลงนะ ในขณะที่แท่งเทียนครับราคาสูงสุดตรงนี้มันเกิดการดีดตัวสูงขึ้นที่ตำแหน่ง DXY ตรงนี้มันเกิด pattern ของ bearish divergence นะครับ ซึ่งพอมันเกิด bearish divergence เนี่ยแสดงว่าเดี๋ยว DXY จะต้องเกิดการย่อต่ำลง ซึ่งคุณจะเริ่มเห็นว่าเริ่มมีการย่อต่ำลงเกิดขึ้นแล้วนะครับณตอนนี้เนาะก็ต้องมาติดตามต่อว่ามันจะย่อต่ำลงได้ขนาดไหน เพราะถ้าคุณดูเนี่ย DXY เนี่ยมันแทบจะไม่เคยร่วงเลยนะ จากระยะตรงนี้นะปี 2020 ขึ้นดีดยาวๆกันมาเลยนะครับ ณตำแหน่งเดียวกันผมขอมานั่งดูบ้างว่าที่จุดเริ่มต้นของ DXY ตรงนี้มันคือ Bitcoin ตรงนี้นะครับ ในขณะที่จุดปลายนะครับของ DXY ตรงนี้มันก็คือตำแหน่งของ Bitcoin ณภาพซ้ายตรงนี้ สิ่งที่เราสามารถมองเห็นได้ครับ เดิมเนี่ยดูเหมือนว่า DXY พุ่งขึ้น แต่ Bitcoin ตรงนี้ถ้าคุณดูดีๆ จะเห็นว่ามันเกิดการ ร่วงต่ำลงนั่นเอง ซึ่งพูดง่ายๆทิศทางมันสวนทางกัน ดังนั้นเนี่ยในมุมที่ตะกี้ผมได้มองภาพเอาไว้ว่าใน time frame มันเนี่ยมีโอกาสที่จะเป็นก้นหลุมเนี่ยมันก็มีความเป็นไปได้สูงเลยนะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ย DXY เริ่มเกิด pattern ของ bearish divergence นะครับก็คือเตรียมที่จะร่วงลงมา ซึ่งนั่นก็หมายความว่ามีโอกาสนะครับที่ Bitcoin จะเกิดการพุ่งตัวสูงขึ้น เพราะถ้าคุณดู pattern ตอนนี้เนี่ย Bitcoin ยังไม่ได้ดีดตัวขึ้นเลยนะซึ่งก็มีแนวโน้มเช่นเดียวกันที่เราอาจจะต้องรอกันสักพักหนึ่งนะครับ อันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับในส่วนของการเปรียบเทียบระหว่าง DXY กับ Bitcoin และแน่นอนครับบางคนอาจจะกังวลครับว่าเฮ้ยแล้วแบบนี้เนี่ยโอ้โหแนวโน้มของ Bitcoin เนี่ยมันมีโอกาสจะไปจุดไหน ก็ต้องบอกคุณตรงๆนะว่าจากเมื่อตะกี้ที่ผมโชว์ภาพให้คุณเห็นเนาะคุณจะเห็นว่าตอนนี้มันมาทดสอบบริเวณประมาณ 15,000 16,000 อยู่นะครับแล้วก็ดีดตัวขึ้นไปเนาะแต่สิ่งที่สำคัญไปกว่าคือจริงๆเนี่ยก็ไม่แปลกเลยเพราะถ้าเกิดว่าคุณดูในส่วนของ Pivot ครับคุณจะเห็นอย่างชัดเจนนะว่า Pivot เนี่ยมันมีจุดๆๆตรงนี้นะครับที่บริเวณ 15,000 16,000 มันก็เลยย่อลงมาเพื่อทดสอบตรงนี้นั่นเองนะครับในขณะที่โซนก่อนหน้าคุณจะเห็นว่ามันคือ 17,000 18,000 มันก็เป็นแนวโซนที่เราพูดถึงกันอยู่นั่นเองนะครับผมและนอกเหนือจากนี้ครับในส่วนของ Time Frame Week ที่ผมได้เคยพูดถึงเอาไว้ว่านี่คือเส้นของ Bitcoin Logarithm เนาะคุณจะเห็นว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันไม่เคยเจอเลยนะที่ราคาของ Bitcoin มันเกิดการร่วงต่ำกว่าแนวรับของเส้นสีขาว Bitcoin Logarithm ตรงนี้ ยกเว้นครั้งแรกตรงนี้ครับของ Bitcoin ที่เกิดขึ้นบริเวณตรงนี้นะจะเห็นว่ามันมีการร่วงต่ำลงมาครั้งเดียวเท่านั้น หลังจากนั้นเรายังไม่เคยเห็นว่ามันทะลุร่วงต่ำลงมาเลยนะครับสิ่งที่ผมกำลังจะบอกเพื่อนๆคืออะไรครับนี่คือครั้งที่ 2 ที่เกิดรูปแบบเดียวกันครับคือ Bitcoin เนี่ยมันมาทะลุนะครับแนวของ Bitcoin Logarithm เป็นครั้งที่ 2 นั่นเอง ซึ่งนั่นหมายความว่าก็มีโอกาสนะที่ตรงนี้มันอาจจะยังซ้ำรอยอยู่ก็เป็นไปได้เนาะถ้า history ยังคง repeat itself เกิดขึ้นได้นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณก็ต้องเผื่อเอาไว้ด้วยนะครับเพราะว่าในมุมมองส่วนตัวของผมเนี่ยมันมีความเป็นไปได้ครับที่สถานการณ์ที่เกิดขึ้นกลตของสหรัฐอเมริกาครับเขาจะออกกฎหมายเพื่อควบคุม ซึ่งตรงนั้นอาจจะมีผลกับ Bitcoin ทั้งในแง่ดีหรือว่าแง่ร้ายก็เป็นไปได้เนาะตรงนี้ก็ต้องมาจับตากันมองต่อไปนะครับเส้นสีชมพูคือ SMA 200 ในขณะที่เส้นสีเขียวคือ SMA 300 สิ่งที่ผมกำลังจะบอกคืออะไรครับแน่นอนครับเราเคยพูดไว้นะครับว่าดูเหมือนว่าตอนที่มันย่อลงมามันจะไม่ได้พ้นแนว SMA 300 ซึ่งตรงนี้เนี่ยในมุมมองส่วนตัวของผมนะครับเราก็จะเห็นว่าใช่ครับมันทะลุลงมาจริง แต่ราคาปิดจะเป็นยังไงสัปดาห์นี้เนี่ยถือว่าค่อนข้างมีความสำคัญมากๆเพราะในมุมมองส่วนตัวของผมถ้าราคาปิดมันดีดตัวขึ้นมานะครับอยู่ประมาณโซน 17,000 ถึง 18,000 ไปได้ มันก็จะถือว่าราคาของ Bitcoin ตรงนี้เนี่ยมันก็ยังอยู่ในแนวของ SMA 300 นั่นเองนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยมันก็ยังอยู่ในแนวที่เราพูดถึงกันอยู่ ดังนั้นถึงเป็นเหตุผลที่บอกอย่างชัดเจนครับว่าสัปดาห์นี้ค่อนข้างมีความสำคัญแล้วเราก็ต้องจับตามองกันดูให้ดีด้วยเช่นเดียวกันนะครับคราวนี้ผมมาดูในส่วนของ Time Frame Day กันบ้างนะครับซึ่ง indicator ที่เปิดอยู่นะครับก็ลิงก์มาจากคลิปที่แล้วนะครับก็คือตัว 350 DMA นั่นเองนะครับใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปที่แล้วไปตามดูได้เลยนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นผมก็เคยบอกไว้นะครับว่าแนวโน้มเมื่อไหร่ก็ตามที่ Bitcoin มันร่วงลงมาแตะนะครับในส่วนของบริเวณตรงนี้เกิดขึ้นเนาะก็คือเส้นสีขาวที่เกิดขึ้นเนี่ยมีโอกาสที่ Bitcoin จะเกิดการดีดตัวขึ้นไปนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรคุณต้องไม่ลืมอย่างหนึ่งนะครับว่ารอบนี้ของ Bitcoin ถ้าคุณสังเกตดีๆนะคุณจะเห็นว่ารอบนี้เนี่ยมันมีโอกาสเหมือนกันนะที่ราคาของ Bitcoin จะมาแตะเส้นสีขาว1ครั้ง2ครั้งนึกออกปะนี่คือ2ครั้งใหญ่ๆที่เรามองเห็นซึ่งนั่นหมายความว่ายังไงครับการที่มันเกิด pattern ตรงนี้2ครั้งนะครับมันก็เลยเกิดยอดของ Bitcoin เกิดขึ้นนั่นเองซึ่งยอดครั้งที่1แนวสีส้มตรงนี้ทะลุขึ้นไปนี่คือครั้งแรกนะครับในขณะที่ครั้งที่2นี่ครับบริเวณตรงนี้เกิดยอดรอบที่2นั่นเองสำหรับผมนะครับมันก็เป็นสิ่งที่น่าจับตามองในสภาวะปัจจุบันนะครับว่าในความเป็นจริงแล้วนี่ครับเกิด loop ล่างครั้งแรกซึ่งต้องย้ำนะครับการที่เกิด loop ล่างครั้งแรกเนี่ยผมค่อนข้างเชื่อมั่นว่าถ้า history repeat itself คุณจะได้เห็นยอดของ Bitcoin 1 ครั้งแน่ๆแล้วแต่ถ้าเกิดแนวโน้มของ Bitcoin มันเกิดการร่วงลงมาล่ะถามว่าแล้วถ้ามันร่วงลงมาแตะเส้นสีขาวตรงนี้อีก 1 ครั้งสิ่งที่จะเกิดขึ้นคืออะไรผมก็มองภาพว่ามันก็มีโอกาสเช่นเดียวกันนะครับที่มันอาจจะเกิดยอดของ Bitcoin ครั้งที่ 2 เกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องมาจับตามองกันนะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเส้นสีขาวที่เรามองเห็นนะแนวถัดไปของมันจะอยู่ประมาณ 13,000 ถึง 14,000 นั่นเองนะครับซึ่งตรงนี้ก็ต้องมาคอยลุ้นกันนะครับว่า Bitcoin เนี่ยจะร่วงลงไปหรือเปล่าซึ่งแน่นอนผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยที่เป็นสายนักลงทุนระยะยาวคุณก็คงรู้สึกว่าคุณก็ไม่ได้อยากให้มันร่วงลงไปที่จุดๆนั้นอย่างแน่นอนนะครับแล้วถ้าเกิดเรามาดูภาพนี้เนี่ยก็ต้องบอกอย่างชัดเจนนะว่าคุณจะเห็นว่า 13,000 14,000 ไม่ใช่แนวโซนที่ผมพูดถึงเอาไว้ก่อนหน้าด้วยเช่นเดียวกันเนาะแต่มันมีความเป็นไปได้นะครับที่แนวโซนถัดไปที่คุณอาจจะพบเจอเนี่ยมันจะวิ่งอยู่แถวๆประมาณนี้ 12,000 ไปจนถึง 14,000 นั่นเองนี่คือแนวโซนถัดไปครับที่ตอนนี้ปัจจุบันผมมองเห็นนะว่าอาจจะเกิดขึ้นนะครับอาจจะเกิดขึ้นนะซึ่งในที่นี้ผมขออนุญาต mark เอาไว้ก่อนแล้วกันเนาะไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นนะแต่มีความเป็นไปได้นะครับที่ถ้าเกิดมันเกิดร่วงลงมานะหลุดทะลุต่ำกว่า 15,000 ลงมาเนี่ยมีโอกาสที่ Bitcoin จะมาทดสอบแถวๆ 12,000 ไปจนถึง 14,000 เกิดขึ้นซึ่งย้ำเลยนะครับอย่าให้หลุด 12,000 ถึง 14,000 เด็ดขาดเพราะถ้าหลุดตรงนี้ลงมาอีกนะครับคุณจะได้เห็น Bitcoin นะครับที่ประมาณ 9,000 ไปจนถึง 11,000 นั่นเองนะครับจับตามองกันดูให้ดีนะครับว่าสุดท้ายแล้ว Bitcoin มันจะไปที่จุดไหนกันแน่นะครับผมและภาพตำแหน่งตรงนี้ครับผมมีเปิด BTC Puell Multiple เนาะตรงนี้คือส่วนของ RSI นะครับในขณะที่เส้นสีม่วงกับเส้นสีฟ้าคือ William Percent R และ ATR Normalize นะครับตามลำดับนี้เนาะสิ่งที่สำคัญไปกว่านั้นครับผมอยากจะบอกเพื่อนๆพี่ๆทุกคนถ้าคุณสังเกตที่ตำแหน่งนี้เนาะ RSI มันเกิดการ oversold แล้วก็เกิดการดีดตัว ขึ้นไปครับที่ตำแหน่ง Oversold ให้คุณสังเกตดีๆครับคุณจะเห็นว่า William Percent R นะครับมันมาตัดทะลุเส้นสีเขียวตรงนี้พูดง่ายมันกำลังจะบอกว่ามันเข้าสู่แดน Oversold จริงๆนะครับในขณะที่ ATR Normalize ครับมันเข้าสู่โซนเส้นสีส้มข้างบนด้วย สิ่งที่ผมกำลังจะบอกคืออะไรครับทุกครั้งที่แนวของ William Percent R มาชนเส้นสีเขียวตรงนี้นะครับคือทะลุลงมาแล้วก็ ATR Normalize เข้าสู่แดนโซนสีส้มนะครับไปพร้อมๆกันเลยนะจุดนั้นคือจุดที่คุณควรจะเก็บสะสมเข้าซื้อนั่นเองนะครับสิ่งที่ผมกำลังจะบอกจริงหรือเปล่าเราลองมาดูกันเล่นๆครับสมมุติผมลองย้อนลงไปแถวๆนี้แล้วกันเนาะนี่ครับบริเวณตรงนี้ครับคุณสังเกตไหม William Percent R มาชนนะครับในขณะที่ ATR ก็มาชนเส้นสีส้มด้วยซึ่งจุดตรงนี้จะเป็นจุดที่แบบค่อนข้างต่ำพอสมควรเลยถ้าคุณเข้าซื้อนะครับตอนนั้น Bitcoin จะอยู่แถวๆ 4,000 เนี่ยหรอปะก็จะมีโอกาสนะครับที่คุณจะค่อนข้างได้เปรียบพอสมควรเลยนะครับในขณะเดียวกันมาเก็บตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับนี่ครับบริเวณที่ชนตรงนี้ซึ่ง Bitcoin เนี่ยมันขึ้นไปประมาณ 12,000 แล้วก็ย่อลงมาประมาณ 9,700 เนาะบางคนก็จะได้เก็บแถวๆ 10,000 นั่นก็คือรอบถัดไปที่คุณมีโอกาสจะได้เก็บของเพิ่มเติมนั่นเองนะครับจากนั้นครับคือบริเวณตรงนี้ครับนี่ครับ William Percent R นะครับมาชนเส้นสีเขียวนะครับ ATR เนี่ยไปชนเส้นสีส้มนะครับคุณจะเห็นว่าบริเวณตรงนี้จะอยู่ประมาณ 36,000 เนาะ 36,000 เห็นไหมครับมันเกิดการดีดตัวขึ้นไปได้ด้วยเช่นเดียวกันมีการย่อนะแต่สุดท้ายมันเกิดการดีดตัวนั่นเองผมเลยมองภาพว่าณจุดปัจจุบันครับคุณจะเห็นว่าตอนนี้ William Percent R เนี่ยมันมาชนเส้นสีเขียวแน่ๆแล้วก็ ATR Normalize ไปชนเส้นสีส้มด้วยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นเนี่ยจุดในปัจจุบันเนี่ยผมถึงมองภาพว่ามีโอกาสนะถ้าเกิดว่าใครเป็นสายสะสมนะเก็บระยะยาวเนี่ยต้นทุนตรงนี้ของคุณก็จะเป็นต้นทุนที่ค่อนข้างดีด้วยเช่นเดียวกันนะครับผมทั้งหมดทั้งมวลก็ลองเอาไปปรับใช้กันต่อไปนะครับ
มาสรุปคลิปนี้กันสักนิดนึงครับจากเมื่อสักครู่เพื่อนๆพี่ๆทุกคนจะสังเกตเห็นอย่างชัดเจนนะว่าสิ่งที่ผมแชร์และแบ่งปันในกราฟของ Bitcoin มันมีแนวโน้มที่เรียกได้ว่าจากข่าวดีที่เกิดขึ้นข่าวร้ายที่เกิดขึ้น Bitcoin มีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นก็เป็นไปได้หรืออาจจะร่วงลงก็เป็นไปได้ด้วยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นนะครับสิ่งที่สำคัญไปกว่าคืออยู่ที่กลยุทธ์ของคุณหรือแนวทางในการลงทุนของคุณต่อจากนี้นั่นเองครับว่าจริงๆแล้วคุณลงทุนไปเพื่ออะไรแล้วสถานการณ์ต่อจากนี้คุณยังคงเป็นนักเก็งกำไรหรือคุณเป็นคนที่ถือสะสมในระยะยาวนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ห้ามลืมโดยเด็ดขาดนะครับและอย่าลืมนะครับลองเอาสิ่งที่ผมแชร์และแบ่งปันนี้ครับลองเอาไปทำดูครับเพื่อตัวคุณเองครับเพื่อครอบครัวของคุณและเพื่อคนที่คุณรักนะครับสุดท้ายและท้ายที่สุดเลยนะครับเชื่อมั่นในสัญชาตญาณของคุณครับและจงทำในสิ่งที่คุณคิดว่ามันใช่ที่เหลือไม่ต้องคิดแล้วละครับลุยแม่งให้เต็มที่เลยผมโค้ชบอลวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับที่เข้ามาชมช่อง Ball Happiness Investor และดูคลิปนี้กันจนจบยังไงฝากแชร์คลิปนี้แบบรัวๆกันไปเลยนะครับเราไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับผม